นี่ดีกว่าพี่ชี้
อ่ะถ่ายอันนี้เลยดีกว่ากำลังอื่นๆเลยเนี่ย วันนี้มาทำอะไรเนี่ย
มาเตะบอลเนี่ย
รายการอะไร
ตะคร้อครับครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้นะแต่สิบหกทีม
ในตำบลนครเหรอ
เข้า ในเขตเราบ้านเราเนี่ยแหละอำเภอเรารวมๆกันไป
ในเขต เออ เออ
เข้ารอบแล้วชิงชนะเลิศแล้วตอนนี้
ผ่านมากี่ทีมแล้วเนี่ย
สิบหกทีม
สิบหก
มันมันมีทั้งหมดสิบหกทีมไง
ไม่ มึงผ่านมากี่ทีมแล้ว
ผ่านมาห้าทีม
นี่เข้าชิงแล้วนะ
เข้าชิงละ
อ๋อ อะไรของมึง
สวัสดีครับวันนี้พบกับการแข่งขันฟุตบอลที่ตะคอครับครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ครับแต่วันนี้มาพบกับทีมSIRAWIT
นี่นี่คล่องดีวะ ปล่อยปล่อยมันพูดเลย
ทีมเป็นทีมรัสเซียแฟก
เออ
เสียแฟกมาเนี่ย
นี่เออมานี่สิ
เป็นเสียหน้าหีครับ
เด็กไอ้หนี
แต่มึงก็ตัดต่อเอา
<laughs> ติดเหลืองอีกสัตว์
ครับเป็นทีมเขาเรียกว่าจะเป็นม้ามืดก็ได้
ไหน อ่านว่า
SIRAWIT ทีม
ศิลวิทย์นะนี่
อยู่หน้า เอาก็หมุนไงหมุนให้ดูไง
หมุนหมุนมั่วหมดไอ้เหี้ย
หมุนไง
นี่ครับผู้ผู้จัดการผู้จัดการทีมครับ
ผู้จัดการทีมครับผู้จัดการทีม
<laughs> อ้าวยิ้มอย่างเดียวไอ้เหี้ยนี่ไม่พูดเลย <laughs> อาย
แนะนำตัวหน่อยแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรครับชื่ออะไร
อายกล้องอายกล้องนี่นี่รอพูดอยู่โอ้ลืมเลยสวัสดีครับ
นี่ก็ยิ้มอย่างเดียวสวัสดีครับ ตอนนี้ก็ว่าจะลงไปยิงทำท่าดีใจอย่างนี้ครับวันนี้ก็ยังไม่มีโอกาสได้ยิงทีมSIRAWITชื่อแมงทุนครับผม
อ๋อ นี่เออ
ชื่อเล่นชื่อคิงฝาก กดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับผม
เดี๋ยวไอตัวหลังเป็นเหี้ยอะไรนะ
ไปเดี๋ยวจะพาไปรู้จัก นักบอลของเราทั้งหมดนี้ ครู
ครูภาค
กูภาค
เอ่อครูภาค
สวัสดีครับ
อ่า
ชื่อนนทวัฒน์ครับ
นนทวัฒน์
ตำแหน่งอะไร
ตำแหน่งกองกลางครับ
กองกลาง
กองกลางครับผม
เบอร์หกครับ เบอร์หกเฮ้ยเบอร์หกนี่
เบอร์หก นี่เออ
ครับ
หล่อว่ะเฮีย
เออ ขอสัมภาษณ์หน่อยครับมึงจะหนีกล้องไปไหนเล่า
เขินเขิน
มานี่อันนี้ไอ้กล้องครับนี่ไอ้กล้อง
ขี้อายขี้อาย
มันชื่อไอ้นุก
ชื่ออะไร เออ
ชื่อจริงชื่อพงศกร จาก ตอนนี้มาเล่นให้กับทีมศิริวิทย์เป็นคนมาจากอ่าแก่งคอยทางสระบุรี
มาไกลด้วย
อ่ามาไกลมาไกลแต่ใจรักล่าสุดว่าจะไปมาเป็นลูกเขยตะคอหรือว่างกระโดนนี่แหละ เออก็มองผู้หญิงไม่หลายคนเหมือนกันก็
จริงเหรอ เหรอ <laughs> ปล่อยปล่อยปล่อยเขาเลย
ใจ
ฮะ <laughs>
ตอนนี้บรรยากาศบ้านนอกมากเลยครับลมพัดเย็นแดดแรงนะแต่
ดูดิเออ อากาศดีเนาะ
บอลชมสโมสรครับ
ว้าวว้าว
<laughs> อันนี้ที่อันนี้ โอ้ อ่ามีธงด้วย
ตั้งแต่เช้านะครับ ยังไม่เคยลงเลยครับทีมเรามันโอ้โหไม่เคยลงได้เลยฮะยอดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าลงเมื่อไหร่คือกลับบ้าน
<laughs> ไปครับเดี๋ยวไปดูกัน นัดชิงครับ สู้เฮ้ยเวลายิงได้เต้นด้วยนะ เวลายิงได้เต้นเต้นแบบเนม่าเอออย่างนั้นเลยเออ <laughs> โขก อืมโอ้โห เข้า <laughs> อื้อหือ
ตามตาม
ขยับดิค่อยๆเคาะ เฮ้ยใจร้อนไป
เล่นไปเล่นไปเล่นไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออสวยนก
ช่วยเวลาแล้วอีกสามนาที
ครึ่งแรกกันเนี่ย
มามาอย่าอย่าเทอย่าเทอย่าเท
ถ่ายย้อนแสงแม่งมืดใช่ไหมเลยวะ อื้อหือ
ลองลองไม่มีใครลองให้คิวคนหนึ่ง บางทางพอ
ไม่พวดไม่พวด
เฮ้ย
พี่เกี่ยวออกเลย ขวาขวา ไม่เป็นไรเอ็มไม่เป็นไรเอ็มไม่เป็นไรในเกม ในเกมในเกมเล่นไปเล่นไป เฮ้ยสองสองเฮ้ย
อืม
พี่ให้ดิพี่ จะให้ให้ผมไม่เล่น
โอ้
จะให้บอลไม่เล่น จะให้บอลไม่
หมดครึ่งแรก
เหมือนเดิม ยิงไปเลยไม่เป็นไรผมผมฟรีแล้วตายให้ยิงเลย
แม่งเดินบล็อกช้าแล้วผมบังเขาเดินเมื่อกี้
ไม่เป็นไร
เฮ้ยเข้านะอ่า มา เออ ยิงอุ้ย โหด้วยเขี้ยมนู่นเลย
ทางไม่ไหว
ไม่มีตัวเปลี่ยนไง ความหวังหมู่บ้าน อือ
มองผมบ่อยๆนะ
พักพักพัก
เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะเปลี่ยนตัวก่อน
หาคู่นะหาคู่
ยุย ไม่เดียว อืม โคก เฮ้ย ได้
เลยพี่เชื่อเลยไม่เป็นไร
อืมยิงเอ้ โอ้ ยอด สวยสวย ฝังอีกลูกหนึ่ง เฮ้ย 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 ไอ้แบนเอ้ย เข้านะ <laughs> เฮ้ย เฮ้ย เสียว อืม หมดแล้วหมดแล้ว
เล่นดิเฮ้ย
เล่นเล่นเล่นบอลให้เสียงกัน
อืม อุ้ยฟาว โอ้ย เอ้ยนิดเดียว
เอาบอลมาเล่นเอาบอลมาเล่น
ตอนเนี้ย ฝรั่งบ้า
คือคลองเหรอ
จริงเนี่ย
เนี่ย
โอ้ยยานเด็กขาเยอะ
<laughs> อะไรกันวะ หก จุดโทษ มาโดนจุดโทษ สวยสวย สวย ลูกนี้ถ้าเซฟได้ จบครับ เย้ แชมป์แชมป์ <laughs> อ๋อ เข้าอีกลูกหนึ่ง <laughs> มาครับลูกสุดท้ายเข้าคือแชมป์สวย แชมป์ครับ ยอด <laughs> โอ้เซฟเซฟเซฟสวยว่ะเนาะ แชมป์ครับแชมป์ <laughs> ไอเชียมเอ้ย <laughs> ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีหมดเลยครับสวัสดีครับโดนโดนระดนนี่ โชคดีโชคดี
อ่าสัมภาษณ์หน่อยครับ
ครับ
รู้สึก
ตอนนี้เฉยๆครับเพราะมันเพราะว่าอ่าเพราะ
เออเฉยๆนี่
เพราะว่า
นี่นิ่งนิ่ง
การกีฬามันมีแพ้มีชนะครับมันเป็นของ
<laughs>
ถ่ายรูปเฮ้ย มันเป็นเรื่องของดวงของเกมครับผม
อ่าโอเคมา
Bad, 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 bad boy. Et toutes tes copines sont des bad, bad girls. On s'en fout du risque, on n'a pas, pas de bol. Et on n'a pas, pas de bol.